อยากเป็นกำลังใจให้ท่านรัฐมนตรีครับเห็นท่านตอบและพูดในสภาได้ดีกว่าสสหลายคนอีก
แต่กราบขอบพระคุณสำหรับคำแนะนำเดี๋ยวเรามาช่วยกันดูเพิ่มเติมนะมีอะไรแนะนำดิฉันยินดีที่จะนำไปทำเพิ่มค่ะดิฉันอยากจะเรียนท่านประธานแล้วก็ท่านผู้มีเกียรติด้วยความเคารพว่าทางรัฐบาลและคณะรัฐมนตรี เศรษฐกิจรวมถึงดิฉันในฐานะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์มีความตั้งใจถึงแม้จะมีเวลาแค่4 เดือนดิฉันก็เชื่อมั่นว่าเราน่าจะมีผลสัมฤทธิ์มาแสดงให้ท่านได้เห็นบ้างเหล่านี้ก็จะมีปรากฏเป็น KPI ให้ท่านได้ช่วย ติดตามแล้วก็ดิฉันขออนุญาตเรียนเชิญท่านสิทธิพลซึ่งมีความรู้มากนะคะเกี่ยวกับเรื่องของ US tariff หรือเรื่องการทุ่มตลาดใดๆเนี่ยเรามาพูดคุยกันเพื่อหาทางร่วมมือกันทำให้การเดินของเราสามารถที่จะสร้างศักยภาพให้ประเทศไทยได้อย่างมั่นคงและยั่งยืนนะคะขอบพระคุณค่ะ
ผมขอสั้นๆครับ
ขอบคุณท่านประธานครับผมสิทธิพลพรรคประชาชนในฐานะสมาชิกรัฐสภาก่อนอื่นขอขอบคุณท่านรัฐมนตรีที่กรุณากล่าวชมผมในการอภิปรายแล้วก็ขอบคุณที่ท่านตั้งใจฟังการอภิปรายตลอดนะครับขออนุญาตเป็นกำลังใจให้ท่านอาจจะฝากอย่างน้อย2เรื่องเรื่องแรกผมคิดว่าในประเด็นเชิงข้อมูลเนี่ยผมคิดว่าประเด็นที่ท่านพูดมานี่ถูกต้องเลยแต่อาจจะต้องระวังอาจจะไม่ครบบางส่วนเช่น CO 5 ใบเนี่ยมันเป็นเพราะว่าเราปลายทางเขาส่งให้เราตรวจ16ใบเราเลยเจอ5ใบนั่นหมายความว่ามันยังมีอีกเยอะมากเลยนะครับหรือในมุมที่ภาคเอกชนเขารู้ว่ามันมีปลอมเนี่ยหรือแม้กระทั่งวันนี้ถ้าท่านไปถามกรมการค้าต่างประเทศกรมการค้าต่างประเทศไม่สามารถบอกได้เลยว่า CO ที่ออกจากกับหอการค้าแต่ละจังหวัดเนี่ยมีกี่ใบอันนี้คือตัวอย่างจุดบกพร่องหรือช่องโหว่ที่ยังไปเติมเต็มได้ก็อยากเป็นกำลังใจให้ท่านรัฐมนตรีนะครับเห็นท่านตอบและพูดในสภาได้ดีกว่าสสหลายคนอีกก็ขอให้ท่านมาสภาบ่อยๆจะได้พบกันนะครับขอบคุณท่านรัฐมนตรีครับ
ท่านประธานค่ะขออนุญาตเรียนตอบท่านสิทธิพลขอบพระคุณมากสำหรับกำลังใจนะคะ
ครับเชิญครับครับ ครับครับ
ขออนุญาตเมื่อสักครู่ที่ท่านบอกว่าตัว CO ขออนุญาตให้ข้อมูลเพิ่มเติมตอนนี้ CO มีการแก้ไขไปแล้วนะคะท่านไม่ได้ออกโดยที่อื่นเลยออกโดยทางกรมการค้าต่างประเทศเท่านั้นดังนั้นเนี่ยมันน่าที่จะรวมศูนย์แล้วก็สามารถที่จะ มองได้ว่า ถูกต้องหรือไม่อย่างไรแต่กราบขอบพระคุณสำหรับคำแนะนำเดี๋ยวเรามาช่วยกันดูเพิ่มเติมนะมีอะไรแนะนำดิฉันยินดีที่จะนำไปทำเพิ่มค่ะ